สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าที่สดใสนะคะ วันนี้นะคะครูเปิ้ลก็มีกิจกรรมวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆนะคะ ทดลองเหมือนเดิมค่ะ เย้ เราจะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยคนเก่งของครูเปิ้ลนะคะ แล้วเหมือนเดิมค่ะ มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทดลองกัน เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตั้งใจฟังและตั้งใจทดลองด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ไปเลย
นิทานเรื่อง หมาป่ากับเงา กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่ง มันผอมและหิวโซมาก มันกำลังเดินหาอาหาร มันตามกลิ่นเนื้อที่หอมหวน จนมาเจอกับนักเดินทางสองคนกำลังก่อกองไฟย่างเนื้อ ด้วยความหิว หมาป่าได้กระโจนออกไป พร้อมกับร้องคำราม นักเดินทางทั้งสองคนตกใจอย่างมาก แล้ววิ่งหนีออกจากป่า โดยทิ้งข้าวของเอาไว้ วันนี้โชคดีเสียจริงๆ ไม่ต้องไปวิ่งล่าให้เหนื่อย หมาป่าพูดพลางหัวเราะชอบใจ แล้วมันก็คาบชิ้นเนื้อกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้าน มันได้เดินผ่านลำธารที่มีสะพานข้าม เมื่อมาถึงกลางสะพาน มันก็ชะโงกหน้ามองลงไปในน้ำ แล้วเห็นเงาสะท้อนของตัวเอง มันคิดว่ามีหมาป่าอีกตัวกำลังคาบเนื้อชิ้นใหญ่กว่า และดูน่ากินกว่าของมันเสียอีก มันคิดในใจว่า เฮ้ย เจ้าหมาป่าตัวนี้ ทำไมมันถึงมีชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่าของข้าได้ ด้วยความอยากได้ เจ้าหมาป่าได้ปล่อยชิ้นเนื้อที่คาบมา แล้วกระโดดลงไปในแม่น้ำเพื่อหวังจะแย่งชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่า แต่มันกลับไม่เจอหมาป่าอีกตัว แล้วชิ้นเนื้อของมันก็ได้ลอยน้ำหายไปจากมันเสียแล้ว มันรีบตะเกียกตะกายว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ก่อนที่ตัวเองจะถูกน้ำพัดไปแบบชิ้นเนื้อของมัน เนื้อ เนื้อของข้าหายไปแล้ว มันได้มองเข้าไปในลำธารอีกครั้ง มันก็ได้รู้ว่า หมาป่าอีกตัวที่มันเห็นก่อนหน้านี้ คือตัวของมันเอง สุดท้ายเจ้าหมาป่าก็ได้แต่เดินกลับบ้านไป ด้วยความสิ้นหวังและหิวโซ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหาย
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ
เด็กๆคะ วันนี้นะคะเราจะมาทดลองค่ะ จากในนิทานนะคะ ที่ว่า สุนัขเห็นเงาตัวเองในน้ำ กับเนื้อและเห็นว่าใหญ่ขึ้นวันนี้เราจะมาทดลองนะคะ โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นขวดแก้วนะคะ หรือขวดน้ำพลาสติกใสแบบไม่มีลวดลายผิวเรียบนะคะ ใส่น้ำ แล้วก็มีกระดาษ วาดรูปหนึ่งแผ่นค่ะ เป็นกระดาษที่ใช้แล้วก็ได้นะคะ พร้อมกับสีเทียนสีดำ แต่วันนี้นะคะครูเปิ้ลขออนุญาตใช้เป็นปากกาเคมีเนาะ ให้วาดรูปอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เริ่มวาดกันเลยค่ะ อ่ะครูเปิ้ลวาดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะคะ โดยการ เอารูปที่เราวาดนะคะ มา ไว้ด้านหลังของขวดแก้วแบบนี้นะคะ และเด็กๆมองเห็นไหมคะ ตอนแรกรูปของครูเปิ้ลนะคะ มีรูปอะไรบ้างเอ่ย มีแมลงปอกับผีเสื้อเด็กๆดูนะคะ อุ๊ย เราจะเห็น แมลงปอ ตัวใหญ่ขึ้น ใช่หรือเปล่า แล้วก็เห็นอะไรด้วย เห็นผีเสื้อตัวใหญ่ขึ้นด้วย โอ้ ดูใหม่นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ โอ้ my god และเห็นไหมคะ นี่นะคะ แมลงปอตัวนี้ หัวอยู่ตรงนิ้วครูเปิ้ลหันทางนี้นะคะแต่พอเรามองเห็น ในขวด หันไปทางไหนเอ่ย อ่าเขาหันมาอีกทางนึง หันมาทางนี้ความจริงต้องหันมาทางมือครูเปิ้ล อ่า เกิดอะไรขึ้นนี่ ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆลองทดลองเล่นที่บ้านได้นะ แบบนี้ เดี๋ยวลองวาดอีกตัวหนึ่งดีกว่า อันนี้ครูเปิ้ลวาดเป็นผึ้งบ้าง ผึ้งหันหน้ามาหาผีเสื้อ ดูนะ แต่ตอนนี้ผึ้งหันหน้ามาทางนี้แล้ว การทดลองนี้นะคะ เด็กๆทำง่ายๆที่บ้านนะคะ เรียบร้อยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ครูเปิ้ลหวังว่าเด็กๆนะคะ จะชอบกับสนุกกิจกรรมในวันนี้นะคะ และจะนำไปปฏิบัติทดลองเองนะคะ กันอย่างสนุกสนานนะคะ ครูเปิ้ลจะอธิบายให้ฟังค่ะ ว่าทำไมเราถึงเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นเวลาเราส่องแบบนี้ หรือเปลี่ยนทิศทาง เป็นเพราะว่าเป็นการหักเหของแสงนะคะ ที่เดินทางผ่านเข้ามาในน้ำทำให้เห็นเป็นภาพลวงตา บางทีเราอาจจะเห็นสิ่งของนะคะ อยู่ในน้ำแล้วคิดว่ามันตื้นหรือใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จบภารกิจสำหรับวันนี้แล้วนะคะ ในการเป็นนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อยค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย